สร้างเพจมาแล้วแต่ไม่ชอบชื่ออยากจะเปลี่ยนชื่อให้ดึงดูดผู้คนมากขึ้นมาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจนะครับซึ่งมันมีหลายคนที่ว่าสร้างเพจขึ้นมาแล้วไม่รู้วิธีเปลี่ยนชื่อเพจเนาะเพราะว่าเราสร้างเพจขึ้นมาแล้วชื่อเพจของเรามันไม่เป็นที่น่าสนใจ แล้วเราก็ จะมาเปลี่ยนกันนะครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีเปลี่ยนก็มาดู วิธีที่ผมจะสอนได้เลยนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อันดับแรกคือให้เราเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับให้เราเข้ามาตรงที่ Facebook ของเราเลยนะครับ ให้เราเข้ามาตรงที่ Facebook ของเราเลย แล้วทีนี้ให้เราเลื่อนมาหาเพจที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนชื่อ ว่าเพจของเรานั้นมีกี่ตัวเราอยากจะเปลี่ยนชื่อตัวไหนก็ให้เราคลิกเข้าไปที่เพจตัวนั้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างตัวหนึ่งเพจตัวหนึ่งให้นี่ ผมก็คลิกเข้ามาแล้วก็นี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็มาเจอหน้านี้แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าเกี่ยวกับตรงนี้นะ เลื่อนลงมาหาคำว่าเกี่ยวกับตรงล่างนี้แล้วก็ให้เรา คลิกเข้าไปที่เกี่ยวกับเลย นี่เมื่อเราคลิก เข้ามาเราก็จะมาเจอหน้านี้เนาะซึ่งหน้านี้มันจะเป็นข้อมูลที่ว่าเกี่ยวกับเพจของเรานี่ มันจะเป็นมีเกี่ยวกับ หมวดหมู่หรือว่า กับชื่อเนาะมันจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของเรานั่นแหละอะไรมันก็นี่เกี่ยวกับ Gmail หรือว่าเบอร์อะไรของเราที่เราเก็บไว้ตรงนี้มันก็จะมี หรือว่าเราอยากจะสร้างชื่อใหม่ก็ได้เนาะมาที่ตรงนี้แล้วก็นี่ถ้าอยากจะสร้างชื่อใหม่ถ้าอยากจะเปลี่ยน ชื่อเก่านี่ก็ได้ สำหรับหมวดหมู่นี่คุณอยากจะเปลี่ยนก็ได้ ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่กีฬาหรือว่าหมวดหมู่เพลงอะไรก็แล้วแต่คุณ แล้วก็สามารถเลื่อนมาดูข้อมูลของเราตรงนี้ได้ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อก็ให้มาเลือกตรงที่คำว่าแก้ไขตรงที่หลังของชื่อเพจของคุณเลยนะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลย นี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้านี้ มันก็จะเป็นหน้าคำขอเปลี่ยนชื่อเพจใหม่เนาะตัวนี้เขาก็จะมีกฎให้เราอ่าน นี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนก็ให้อ่านก่อนเนาะเพื่อจะทำให้มันถูกตามกฎเขา นี่นะเขาจะบอกว่านี่ให้เราป้อนชื่อเพจใหม่ของเราเนาะแล้วมันจะมีชื่อเพจปัจจุบันของเราอยู่ ข้างบนนั้น แล้วเขาจะมีเคล็ดลับในการตั้งชื่อเพจ มันจะมีควรและไม่ควรเนาะมันจะมี2ตัวตัวนี้ ควรและไม่ควรตัวนี้ก็ ให้คุณมาอ่านดูเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนี่ คำว่าควรนี่ นี่คำว่าไม่ควรตรงนี้ก็ให้คุณมาอ่านดูนะเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่ ให้คุณอ่านก่อนแล้วคุณจะสามารถเข้าใจและจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้เขาจะให้เราใส่ชื่อเกี่ยวกับคำสุภาพหรือคำอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่คำหยาบในบนเพจของเราเนาะ แล้วก็ ในการเปลี่ยนชื่อเขาก็จะกำหนดให้เราเพียงแค่75ตัวเนาะการเปลี่ยนชื่อนี่ นะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ให้คุณเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้คุณมาเขียนเข้าไปเลย นี่นะ คุณต้องการชื่ออะไรก็ให้คุณเขียนเข้าไปแล้วแต่ของคุณนี่ของผมนี่ผมจะเปลี่ยนเป็น BCS เนาะเมื่อเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วก็ให้เรา เลื่อนลงมาที่ตรงล่างนี้เลย มาคลิกตรงที่คำว่าดำเนินการต่อตรงนี้เลยนะนี่เราก็คลิกเข้าไปเลยนี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นี่ เพราะว่าจะเป็นยืนยันคำขอเปลี่ยนชื่อเนาะตัวนี้ มันจะเป็นหน้ายืนยันนี่ เขาจะบอกว่าเราต้องการยืนยันการเปลี่ยนแปลงชื่อเนาะเขาจะมีเป็นตัวอย่างให้เราดูว่าข้างบนมันจะเป็นชื่อ เพจปัจจุบันและข้างล่างจะเป็นชื่อเพจใหม่ของเรา นี่เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วก็ให้เรามาคลิกตรงที่คำว่า ส่งคำขอเปลี่ยนแปลงตัวนี้เลยนะครับ นี่เมื่อเราคลิกเข้ามาที่หน้านี้เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับจะบอกว่าเรากำลังตรวจพิจารณาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขากำลังตรวจพิจารณาให้เราเนาะ กำลังตรวจพิจารณาให้เราภายในนี่เขาจะบอกว่าภายใน3วันตัวนี้ แล้วเขาจะบอกว่าเราสามารถ ตรวจสอบกล่องข้อความได้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถไปตรวจสอบข้อมูลอยู่ที่กล่องข้อความได้ เขาจะบอกให้เรารอเป็นระยะเวลา3วันแล้วเขาจะส่งข้อความมาที่กล่องข้อความและให้เราเข้าไปตรวจได้เนาะ นี่ให้เราคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้ามาที่กล่องข้อความของเราตรงนี้ก็ได้นี่เพื่อเรามาดูว่าเขาได้ส่งข้อความมาให้เราหรือยังนี่ เราคลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะนี่ เรามาดูที่กล่องข้อความของเรานี่ นี่นะเห็นว่ามีคำขอเปลี่ยนชื่อเพจไหมตัวนี้เขาจะว่าอะไรที่เราไม่เข้าใจก็ให้เราส่งคำขอได้ นี่ตรงนี้นะนี่ แล้วก็มาที่ตรงนี้ให้เราคลิกกลับไป ให้เราคลิกกลับมาที่ตรงนี้นะเรามาดูหน้าเพจของเรามันเปลี่ยนหรือยังนี่ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เปลี่ยนให้เราแล้วเนาะตอนนี้มันจะเปลี่ยน นี่ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนภายใน 3 วันเนาะจะพิจารณาให้เราภายใน 3 วัน แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนได้แล้ว สำหรับเพจของใครที่ไม่มีปัญหาเนาะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎของเขาก็จะสามารถเปลี่ยนให้เราได้ง่าย เปลี่ยนให้เราได้เร็วขึ้นสำหรับใครที่ทำผิดกฎอะไรก็จะช้าเนาะ นี่นะ นี่มันก็จะสามารถเปลี่ยนได้แล้วเขาบอกว่าให้เรารอ 3 วันนี่มันไม่ถึง 3 วันเนาะ เราเปลี่ยนแล้วมันก็ ถ้าสัญญาณของเราเร็วมันก็จะสามารถเปลี่ยนให้เราได้เลยเนาะ มาที่ตรงนี้นะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นแบบหมวดหมู่จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นี่ สำหรับใครที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนหมวดหมู่เนาะก็คลิกเข้ามาที่ตรงนี้เลยนี่มาเลือกหมวดหมู่ของคุณได้เลย คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ